เอาอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราเปิดกล้องกันนะครับ
เฮ้ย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 
เปิดกล้อง
ตรงนี้เราเริ่มไหม้แล้วเฮ้ย
กล้อง
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ครับ
ถึงหน้าตาจะน่าเกลียดหน่อยนะ
เปิดกล้อง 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 เปิด เปิดกล้อง เอ้ยเปิดกล้องนะ เฮ้ย คลิปนี้อยู่กับโปรเจกต์เอาชีวิตให้ Skybox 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 อี พี ที่หนึ่งอ่าเราได้เล่นนักประมาณนิดนึงนะจ๊ะ
เคยไปทำอะไรให้หรือเปล่า เคยไปข่มขืนหมาที่บ้านหรือเปล่าก็ไม่เคย
เสียงอาจจะไม่ เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะ โอ้ยโหโอ้กระตุกไปเลย
นะ เดี๋ยวยังจะวิ่ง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 ลาวาไม่ได้แดกนะครับผม บอกแล้วอย่ายิงธนูใส่เบ็ด ไม่ใช่เรื่องของเรา โอเคเรียบร้อยโดดข้าม
นะ เออ เปิดกล้องนะเพื่อนเนี่ย
บอกแล้ววันนี้พี่มามาโหดเถอะ แม่งคอมเมนต์บอกโอ้มึงก็โหดแต่กับคนไทยนั่นแหละ
ก็ว่ามันจะไม่ไม่เอาจริง
เออใช่
ไม่หรอก
เออต่างชาติกูยอม
ถ้าใครเห็นนะดูแค่คลิปนี้นะคลิปอื่นอาจจะไม่มีนะ
ฝรั่งก็ของดี ฝรั่งก็ของดีของ กระทิงแดงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย เออออกยางแล้ว
มันยังไม่ข้ามมาเกาะนี่อีกเลย
ปึ๊บ โอเค ขุดหินเพิ่ม
มันหายไปไหนแล้ว
ไปละ
อันนั้นแน่อันนั้นแน่ข้ามจะไปเกาะตรงกลาง
หายยัง
สวยค่ะวันนี้จะเพิ่มเป็นคุณนักพรนะส่วนคุณทีวี
เลย เอ้ยเอ้ย เอ้ยยิง
วันนี้เราออกหน้าจอนะคะ
ยิงได้ไหมเนี่ย
เปิดกล้องนะเปิดกล้อง
ถือว่าภาพจริงๆมันอาจถ้าในกล้องมันอาจจะไม่สวยแบบนี้ตัวจริงมันอาจจะขาว
เอ้าล่วง ล่วงหรือเปล่า
เพราะมันเพราะมันมีอยู่ว่ามันเป็นสีดำๆหน้าดำ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเอ้าชนะ
แต่หน้าเพิ่มไปดำอยู่แล้วนะ
จันโด
จริงๆนะผมไม่ดำ
แม่ขนาดนี้ขนาดมองไม่เห็นนะเนี่ยยังเก็บบล็อกต่อ
หน้าหน้าไม่ทำไมตอนดราม่านี่ดำไปปีเลย
แม่เราจะเก็บได้ขนาดนี้
โอ้
เห็นแล้วหรือยัง
ตอนนี้อาจจะเห็นหน้าขาวแต่เพราะว่าเพราะว่าแสงแสง
ว่าพี่โหดแค่ไหนน้อง โอ้โห แม่เก็บไปซะเยอะเลยกู
อาจจะได้ยินเสียง
แค่ดำปีเลยอ่ะ
ด่าน
อาจจะได้ยินเสียงอะไรนะ ดูคลิปพี่เว็บอยู่ โอเค stop คลิปละ ติด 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 ติดพี่เว็บมากนะจุดตอนนี้
พ่อพ่อขอต่อหินก่อนนะต่อหินตรงนั้น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพ่อทำเอง
เอาหินไหม
ไม่พ่อมีอยู่ อย่าตก
ไม่เลยพ่อขุด
อย่าตก
มันจะมีมือบางสักหน่อยนะคะเพราะว่า
อย่า อาจจะเห็นหน้าไม่ครบเพราะว่ากล้องนี่เล็กมาก เฮ้ยเก็บหน้าหน่อยแล้วกัน
ใช่ เขาอยากให้กล้องใหญ่ทำยังไงก็ไม่รู้
เห็นแบบหน้าแบบใหญ่ๆเห็นครึ่งหน้า ปึ๊บ พอเรียบร้อยแล้ว ขุดหินก็ขุดกันอย่างนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดตรงนี้เอง
โอเค
ไป
แต่ระวังตกนะ เราจะลองติด เราจะลองทำตัวติด
ติดติดอะไร
ติดเนี่ย
อ๋อ หินเหรอ
เออ
โอเค กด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 
สวัสดีเพิ่ม กินขนมก่อนแป๊บหนึ่ง
เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล กินขนมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืมหนม หนม
ฮัลโหล
อยู่ไหนหนมหนมหนม โอ้ย
เออฮัลโหล นึงนะ
ฮัลโหล
ขยายมาตรงนี้ก่อน
ฮัลโหล
โอเค โอเค
อร่อยมากเลย วัว
พบต่อแล้วทำงาน
น่าจะทำงานเดี๋ยวจะมีบ้านที่
น่าอยากเห็นหน้าเนี่ย ให้เห็นแล้ว ต่อไปนี้ก็จะเปิดกล้อง
ถ้าแต่มันไม่เหมือนสกายบ็อกมันจะมีมันต้องมีเส้นทางไปหากล่องตรง
ทำไมอะ แต่ง่ายก็ทำฟาร์มสัตว์ได้แล้วกันนะ โอ้ย
คุณหิน
ขุดหินจนมันเลย ขุดหินจนเบื่อ เอ๊ะถ้าใครเห็นน้ำดำๆก็ขออภัยไม่รู้เพราะอะไรเพราะ texture pack หรือเปล่าไม่รู้
ขนมรสหวานมันจะมี มันชอบรสเค็มมากกว่า มันเยอะขนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้อมี sapling ไหมเนี่ย
อีมีสักอันอ่ะ
อ้าว แล้วทำไมผมไม่ยอมเก็บ
เธอไม่ได้ เธอลอยลงมาตอนนั้นอ่ะ
แล้วเราจะหากันไงครับเพออะ
ไม่รู้ มันมันตกปะเนี่ยไม่รู้
เพราะพาราคอนเดียวเลยนะ
อะไร มันไม่ออกมาให้อ่ะ
ตอนนั้นเพิ่มเห็นนะ แล้วผมก็มันผมไม่ยอมเก็บ
แล้วทำไมเก็บล่ะ
ฮะ
ทำไมอย่าตกใจ
เดี๋ยวขอไปเคลียร์ทีก่อนนะ
แต่ กินขนมเนาะกินขนม
นั่งนะขอย้ายก่อน ทีเข้าไป โอเค
ขนมผมยาวขนมผมยาว
โอเค
อร่อย
ขอใส่สปริงมาสักหกสิบเสียเลย โอเค
เขาบอกเลยนะว่าเราเป็นยังเป็นเด็กอยู่อ่ะ
ขอหน่อยนะ อืม อย่าบอกสิ
อ้าวทำไมทำไมไม่บอกเขาเขาก็รู้อยู่แล้วนี่
ฉันไม่ไม่ไม่บอกไม่ไม่บอกไม่บอกทุกคนก็รู้อยู่แล้ว เห็นหน้าเขาแล้ว มาเลยพอเข้ามาเลย แล้วเพิ่มมีไม้เหลือปะ
นี่
ยัน ปลูกชนิดหนึ่ง
ตั้งกี่อัน
เอามาหกสิบสี่อันตอนนี้เหลือหกสิบสอง
มาเถอะ
กดต่อเลย อืม ขอโทษนะที่ครีเอทีฟอะช่วยช่วยไม่ได้มันไม่มี sapling อะ พับพา โทษเธอหมดเลย
แต่โทษน้อง
น่าพี่
ก็เป็นน้องนะคะหัวหน้าเป็นพี่ผู้ชาย
พระภูทีวีเป็นพือ จะโอเคไม่ตายโอ้ย โอเคสิ
อะไรอ่ะ
อ๋อ เก็บเก็บเก็บ เก็บก่อนละกันอันนึงย้ายก่อนนะ
คอยบล็อก สกายบล็อกผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยเล่น
มี
ผมไม่ค่อยเล่นไง
มีพี่มีพี่สกายเล็กซี่ชแนล เล่นนะสกายหรือว่าพี่เอิร์ธ
เออ
เอิร์ธ
เป็นโลกเออโลก
อะ
เออแปลว่าโลก
อ๋อ มั่วนี่ก็นี่ก็เราชื่อชาวบ้านนะเพื่อ
เขาไม่ได้ร้อง
ไม่ดีอย่าเรียนแบบ
ก็ไม่รู้จักเขาอ่ะ
ไม่รู้จักกระดาษหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีแบบแบบ สับไปเดี๋ยวขอเป็นซีซั่นสอง อี พี ที่หนึ่งนะ ซีซั่นแรกอืม
ใช่อันนี้ก็ซีซั่นหนึ่งเหมือนกัน
สองทางแล้ว เธอทำ pickaxe หินที่ไหนดิ
ก็เลย
อืม เออเลย
อันนี้ไป
ไม่ไม่ใช่แค่เปิดกล้องเพราะเพราะเกม Minecraft นะเปิดกล้องทุกเกมนะเพอ
อ่าฮะ
เปิด monster อีก
เปิดมันเปิดแล้วเปิด
อ้าวเพิ่งเพิ่งก็เปิด monster อยู่แล้วนี่นะ
ใช่
เป็น hard แล้วทำไมพ่อไม่หิวเลยวะ เพราะผมเดิน เดินสายโยก เขากลัวตกเหลือเกิน
พอดีได้หินมาเยอะ
กี่อัน
มีสามสิบเอ็ดมาสอง ขอตรงที่เพิ่มอยู่ เจอแล้ว
แล้วพวกเราจะหาดินยังไงต้องครีเอทีฟใช่ไหมเนี่ยเขาจะต้องทำฟาร์มข้าวอ่ะ
เออคือ ถ้าไม่เปลี่ยนมาก่อนเลย
อืม แต่เดี๋ยวค่อยทำนะกันเดี๋ยว part หน้า part หน้า แต่พอแต่ชื่อคลิปอาจจะไม่ได้เขียนว่าซีซั่นสองนะเพราะว่ามันแบบ ซีซั่นแรกมันแค่นิดเดียวเองอะเลยก็ไม่อยากคิดว่าซีซั่นสองไม่ชอบเพิ่มเป็นคนที่ไม่ชอบเป็นซีซั่น
นะ
โหยอดวิวเยอะมากเลยไอเอาชีวิตในเมืองใหญ่เนี่ยแล้วมันพังจบซีรีส์ตรงที่ creeper ระเบิดบ้าน
ก็พอบอกว่าบูมบูมบูมมาบูมตอนนี้เออ
บูมของจริง
แปลกเนาะ
เราแค่ไม่กี่นาทีละ เก้าอ่ะหรือแปด
แปดแล้ว
เพิ่มสิบแล้ว กดตอง
เออได้แป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้ว ขนมอร่อยนะถ้าใครอยากซื้อนะไม่รู้ซื้อที่ไหน
เปิด โคด เปิด โคดว้ายอย่าบัง
มาละ ต่อดีกว่า
The Matrix เอ้
หลอมหลอมหลอม
ย เอ้ยช่วยด้วย help me
มันตีแทบออกกระเด็นออกนอกโลกอ่ะ
เอา อย่า อึจะโอเคอึจะ วู้ วู้สปินไลท์แล้ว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 อืม เดี๋ยว อึ๊บจึ๊บ ทำไร
ดึง ดึง เออ เกือบตก
เฮ้
อ้าวตกอ่ะ
บายบายเฮ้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 
โอ้ยเอ้ย ไม้หมดด้วย จะทำอะไรอ่ะ ต้องรอไม้โต
เรา เราไม่โตเลย
โอ้ยทำไม
เดี๋ยวพอใช้พี่เดี๋ยวพอใช้พี่พี่แอปเพิ่มก็ได้นะ
มาเลย
ต้องเก็บ
ไม่รู้หมดจะทำยังไง
ข้ามขอบายบาย บายบายนะโลกนี้
เพิ่มแล้วขอ เอาไปบายด้วย ไปบายแล้วโลกดิว้าวไปแล้วนะคือกระโดดไฟอยู่ ไอ้เพิ่ม ถ้าทำอย่างนี้แบบเธอเดี๋ยวมาตีด้วยกันอย่าเพิ่งบอกว่าเดี๋ยวมาตี ด้วยกันพร้อมกัน หนึ่งสองสาม
สอง เอ้ย เห็นเฮ้ยพ่อพ่อเห็นท่าศพพี่แอ๊กเขาด้วย จะตีอะไรโอ้ยนี่ก็จะ ไปแล้ว ไม่ต้องเลย
ไม่ได้ถาม